น้ำค้างสวัสดีค่ะ น้ำทิพย์สวัสดีค่ะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรน้ำค้าง ป้าจะยกตูดยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้น
เอาใหม่ เอาใหม่ ไอ้ดำขาหลังเลยดำขาหลัง ดำขาหลังกัน one two three เก่งมาก วันนี้เรามี ของมา ฝาก
เลือกออกก่อน
เรามีของมาฝาก สามสาวดาวซิ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ อันนี้ยอมทำยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้กินนะคะ มีข้าวต้มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลโดนตานะคะ ก็เลย มีอาหารขนมนมเนย เพียบ ดูกันนะคะว่าช้างจะกินข้าวต้ม ใบมะพร้าวเป็นไหม ดูกันนะคะ บนสูง ดูนะคะ อร่อย อร่อยขออีกได้ไหม เห็นไหมนะคะ คะ เต็มปากเต็มคำเลยนะคะพี่จอย อันนี้ให้น้ำทิพย์นะคะ
เลี้ยง
ข้าวต้ม
ต้มอะไร
ข้าวต้มมัด
ให้หมดเลย เพราะว่าข้างในก็มีแต่ ข้าว กับ กล้วยนะคะ แล้วก็ห่อด้วยใบตองเนี่ยค่ะ
ไปให้แม่ดาวกินดู
อ่ะลองให้ก่อน เอาปากเสียงดังๆน้องค่ะ
เอาให้น้ำทิพย์ก่อน ให้แม่ดาวด้วย
เดี๋ยวให้ตัวท้องก่อน
ติดใจ ติดใจ อันนั้นก็ติดใจ <laughs> น้ำลายกระเด็นใส่หน้า สะกิด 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 สะกิดเลย น้ำทิพย์ ถ้าหนูขวางทางอย่างนี้แม่หนูจะได้กินไหมล่ะลูก
ของอร่อยไงขอหนูก่อน นานๆแบบรสชาติ
แม่หนูจะได้กินไหม โอ้ย อร่อย กินหน่อย หมดยัง หมดยัง น้ำทิพย์บอกหมดยัง หมดแล้ว กินต้นสับปะรดแทนแล้วกัน ข้าวต้มหมดแล้วนะคะกินเป็นต้นสับปะรดแทนแล้วกัน คิดว่าตอนแรกว่าอากาศไม่ร้อน จะให้สามสาวอยู่ ที่เดิมแต่ดูไปแล้ว
ร้อน
ร้อน ก็ต้องย้ายเข้าร่ม
ร้อนมาก
ทำอะไรแกล้งน้ำทิพย์เหรอ
หอมไหมดม หอมยังหอม หอม หอมยัง โอ้ โอ้ เอา
ยังไม่หมดใช่ไหมยังเหลืออยู่เออ
โอ้ข้างหลังด้วยนะแม่ด้วย โอ้ย ทำไมน้ำทิพย์ชอบ
นูนแม่ไม่ได้กินก็ไม่ค่อย ไอแบบ อะไรอาวรณ์เท่าไหร่คือไม่กินก็ได้
ขนาดคนกินยังอร่อยเลย คนกินยังอร่อย
โอ๊ยโอ๊ย
เออเนี่ยนะ อร่อยอร่อยแน่น้ำทิพย์ชอบ
เมื่อวานมีผู้บ่าวมาหาน้ำทิพย์ด้วยนะ
ผู้บ่าว ไปละ เขารู้ว่าไอ้นี่ไง ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นขนม เอาหาดูดิ หมดยัง เอาหาดู เอาหาดูเผื่อหลงเหลือ เอา เผื่อเหลือ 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 <laughs> จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนสวัสดีก่อนสวยๆสวยคุกเข่าด้วยคุกเข่าสวยๆโอ้ย เก่งจัง เดี๋ยวจ้า
เอาเสียงนี้ไปสอนพี่ค้างหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวมา น้ำค้าง ขี้เกียจอาบน้ำนะเราเนี่ย
ต้องไปอาบตัวเดียวไหม ลองดูไหม พาน้ำค้างไปอาบตัวเดียวดีไหม
<laughs>
จะได้ไม่พาน้องวิ่ง
ทำไม อาบตัวเดียว อาบตัวเดียว อาบตัวเดียวนี่นะเอากระซิบอะไร โอ้ กระซิบอะไรนึกว่าอะไรมีการกระซิบกระซิบ รอก่อนว่าเดี๋ยวจะไปถามผู้บ่าวให้ถามยังถามยัง ถามยัง รอก่อนน้ำค้างลูก มีการหลับตาด้วยนะ
อันนี้เตรียมโซ่แล้วจะพาไปไหนนี่
จะพาไปเข้าร่ม เอาไปไว้ใต้ต้นว่า เพราะวันนี้ ยังไงก็อากาศน่าจะร้อนเลย
แต่ข้าว่าถ้าตัวไหนไม่ชอบอาบน้ำนะคะ จะปล่อยให้ตากแดดทั้งวันเลย โดยเฉพาะน้ำค้าง ชอบพาน้องขึ้นจากน้ำไม่ชอบอาบน้ำ
ก็น้ำค้างที่ดื้อ
น้ำค้างขี้ดื้อเนาะน้ำทิพย์เนาะ
เจ้าน้ำค้างที่
จะไปไหนนั่น จะไปไหนค้างถอย ถอยมาลูกถอยถอย
โอ้ย
ยังแก้ไม่เสร็จเลยลูกถอยก่อนน้ำค้างถอยก่อนลูก
มามา เฮ้ย มามา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้ำค้างลูกยังแก้ไม่เสร็จเลย
ถอยถอยมา มามา ถอยข้างถอย มา เฮ้ย มามา ห้ามข้าง วันหลังจะใส่กรอบมันไว้ก่อน
จะไปท่าเดียว จะไปท่าเดียวจะไปไหนล่ะคะ จะรีบไปไหนแม่กับน้องก็อยู่นี่ เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
โอ้ย นู่นถอยถอยถอยเฮ้ย กกหลักนี้ไม่นานหรอกไม่ได้ปลูก
เอาน้ำทิพย์ไปล่าม
มันหลุดแล้ว ถอยถอยถอย มา เดินมาเดินมา เดินมา เดินมา
ถามอะไรกันคุยอะไรกันสองแม่ลูกนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ